สาธุการได้มา ร่วมอนุโมกฐินทานกับพวกเราทุกคนนะครับ สาธุสาสุนันตุโพนโต เยเทวะสังฆาโห ข้าแด่เทพยาดาเจ้าทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ ทิศบูรพามีท้าวทัตตรสผู้เป็นใหญ่เป็นประธานและมีคนทันทั้งหลายเป็นบริวาร ทิศทักษิณมีท้าววิรุฬหกผู้เป็นใหญ่เป็นประธานและกุมพันทั้งหลายเป็นบริวาร ทิศประจิมมีท้าววิรูปักษ์ผู้เป็นใหญ่เป็นประธานและมีนาคทั้งหลายเป็นบริวาร ทิศอุดรมีท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรผู้เป็นใหญ่เป็นประธานและมียักษ์ทั้งหลายเป็นบริวาร ได้โปรดสดับรับฟังคำกล่าวประกาศของข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ ด้วยวันนี้มีคุณสมประสงค์อ้อยแขมสายบุญจากจันทบุรีและคณะ เป็นประธานสายบุญจากกรุงเทพมหานครมีคุณแม่จุ้มกันทวัง คุณอารมณ์ผาไทยสงฆ์และครอบครัวเป็น และคณะนะครับเป็นประธานและเจ้าภาพเป็นประธานสายบุญจากจังหวัดแพร่มีคุณเจวรัชยาธนาทรัพย์รากุล และครอบครัวพร้อมด้วยคณะเป็นประธานสายบุญบ้านแม่คำหนองบัวมีดาบตำรวจสมโพธิคุณพ่อสมโพธิคุณแม่พันนีโพคำและคณะศรัทธาบ้านหนองบัว สายบุญบ้านสันมะเค็ดมีคุณพ่อหลวงสุขใจเขื่อนแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้านายถวิลมงคลรีไวยจาวัจกรคุณพ่อถาวรมโยพร้อมด้วยคณะศรัทธาบ้านสันมะเค็ดหมู่เก้าทุกคน นะครับพร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนอุบาสกอุบาสิกา และข้าราชการหลายหน่วยงานน้อมนำมาซึ่งผ้าพระกฐินและบริวารกฐินเพื่อจะทอดถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดสันมะเค็ดตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ดังนั้นจึงขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายที่ได้กล่าวนำมาแล้วโปรดรับรู้รับเห็นเป็นพยานและอนุโมทนาสาธุการกับผ้ากฐินพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้กับข้าพเจ้าทั้งหลายในโอกาสนี้ด้วยเถิดทุกท่านก็สาธุครับผม เราอัญเชิญท้าวจตุรบาลทั้งสี่นะครับมารับบุญสาธุการกับเราตอนนี้หันหน้ามาทางพระสงฆ์นะฮะหันหน้ามาทางพระสงฆ์ขอเรียนเชิญประธานนะฮะได้กล่าวถวายพระกฐินลำดับต่อไปครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวคำถวายอยู่ที่หน้า
อิมังมะยัง
ไตรกฐินพระกฐินผืนนี้นะครับก็สมควรเป็นของ พระอาจารย์ประกรณ์เกียรติกิตโสพลรักษาการเจ้าอาวาสวัดสันมะเค็ดนะครับขอได้เชิญ ประธานมอบเทียนปฏิโมกข์ถวายพระสงฆ์รูปที่สองที่เทียนปฏิโมกข์นะครับ ครับผมเทียนปฏิโมกข์ถวายพระสงฆ์รูปที่สองครับผม ครับเอ่อและนี้มอบถวายพระไตรให้พระพระอาจารย์อีกรอบนะครับผมโอเคตอนนี้มอบกันละอ่าตอนนี้มอบจริงแล้วลำดับต่อไปเชิญพระอาจารย์ครับ
หันทธานิมยังพันเต อาพุชามะ พหุกิจมยัง พหุการณียา
ยะสถานิตุมเหกลังมัญญาธา
สาธุสาธุสาธุพันเต
สำรองนะครับก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับที่ท่าน เคารพนับถือนะครับที่ท่านทุกๆท่านสภาพ ครับเก็บปัจจัยด้วยเลยพระอาจารย์นะครับขอโทษครับขอทุกท่านนะครับผมกับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงขอให้ท่านนะครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและที่ท่านเคารพนับถือพระบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ในอยู่ในจังหวัดเชียงรายและอยู่ในณสถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ในวัดสันมะเค็ดแห่งนี้นะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านจงโชคดีมีสุขเถิด สิ่งใดเลิศสุขสมอารมณ์ฝันชีวิตเรืองรุ่งแห่งแสงตะวันดวงจิตนั้นผ่องใสวิไลงามให้เจริญรุ่งเรืองใจในให้สำฤทธิ์เจริญมิตรเจริญทรัพย์รับสุขสันต์เจริญเกียรติเจริญกิจนิจนิรันดร์เจริญวันเจริญปีสีสุขเทิน นะฮะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกายะตถาคโตสิทธิเตโชชโยติจังสิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สา เป่าสังเพื่อเป็นสิริมงคลกับทุกท่านนะครับ เทวดาท่านผู้รับทราบตามบุญกุศลทุกท่านท่านอนุโมทนาสาธุบุญกุศลจากทุกท่านนะครับสาธุ
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ